สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเด็กชายไร้ตัวตนนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสอนโกง พืชปะทะซอมบี้นะครับ ภาคสองนะครับ ก็หลังจาก ที่ part แรกนะครับ ผมได้สอนไปนี่แบบว่า บูมมากเลยนะครับ บูมอยู่คลิปเดียวด้วย นะครับ ก็ เลยจะมาสอนโกง part สองนะครับ ซึ่งจะเป็นการโกงที่ทำให้พืชเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วก็ เรียกว่าอะไร ไม่มีไม่มีการโหลดการ์ดพืชนะครับ คือแบบว่าวางได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ เงินเพชรก็มากมายมหาศาลนะครับ แล้วก็ คงจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ ก็อันดับแรกต้องมี พืชปะทะซอมบี้ก่อนนะครับ เล่นไปจนถึงด่านอียิปต์นะครับ จนกว่าจะได้ไอแผนที่นะครับ แผนที่โลกอะ่ะ แล้วก็ อี เอส file นะครับ แล้วก็ พอมีสองอย่างนี้แล้ว คุณก็ไปดาวน์โหลดลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็เข้าไปใน อี เอส file เลยนะครับ เข้าไปปุ๊บ อ่า ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ เลข แปดสิบสี่ ของผมเนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ กดไปที่อันนี้นะครับ กดค้างไว้ กดเพิ่มเติมครับ แล้วก็ แตกไฟล์ไปที่นะครับ เลือกตกลงเลยครับ มันจะได้อันนี้มานะครับ นี่ มันจะได้ อันนี้มา เราก็ให้เรา กดไปเลยนะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรากดค้างสองอันนี้นะครับ plant level อ่า dot json นะครับ แล้วก็ pp dot dat นะครับ แล้วก็กดคัดลอก เลื่อนมาหน้านี้นะครับ กดไอเลข แปดสิบสี่ ของผมนะครับ แล้วก็ กด Android นะครับ Android Data แล้วก็นี่ครับ พืชปะทะซอมบี้นะครับ กดไป แล้วก็กดไฟล์ no backup คราวนี้ก็วางเลยครับ ตุ้มขี้แตกครับ ยังไม่จบนะครับ คราวนี้กดค้างที่อันนี้นะครับ คัดลอก นะครับ แล้วกดไปที่ ซี ดี เอ็น ตูม แล้วก็วางเลยครับ นำไปใช้ทั้งหมดครับ เอากดไม่ได้ อ่า เขียนทับครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เกมโกงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน โอเคครับ โอเค โอเค พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ มันจะเป็นชื่อภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่า ชื่อ EazyHack เหมือนเดิมแล้วกันในตำนานนะครับ ในตำนานเขาได้กล่าวไว้ โอ้ โอเคครับ ก็ play กด play เลย นี่นะครับ ทุกด่านก็เล่นจนจบนะครับ ยกเว้นด่าน Wild West นะครับ Wild West นี้จะเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้าทับสามสิบห้า นะครับ ก็จะมีด่านใหม่ขึ้นมาครับ ที่เหลือก็นี่ครับ เล่นจบหมดแล้ว คราวนี้เราลองไปเล่นด่าน Wild West นะครับ ด่านคาวบอยนะครับ นะครับ มาใหม่ แล้วก็มีพินยาต้าปาร์ตี้นะครับ ลองกด เราลองมาเล่นดูนะครับ เฮ้ พาพาพลาปลาเปล่ปลอยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สังเกตว่าพืชทุกตัวนี่เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ แต่มันจะแหลกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเลเวลพืชเยอะนะครับ อ่า อ่า แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ พืชทุกตัวเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ